การติดเครื่องการติดเครื่องนะครับ โดยอาจารย์เจิด เจิดดีเซล โอเค สตาร์ทครับ อาจารย์เจิดเร่งครับ
เอาละเด้อนี่ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องสองพี่น้อง Equipment นะวันนี้ประกอบโดยช่างอะไรครับช่างอะไรครับ ช่างอะไรวะ
นักพบนักพบ
ช่างรักพบนะครับนะเด็กปวชสองเอ้ยปวสปวสสองของเรานะครับ ก็ถือว่ามีความชำนาญนะวันนี้นะเดี๋ยวจะพาพ่อแม่พี่น้องทุกคนมาดูการตั้ง mark นะครับของเครื่องไมเทคหรือว่า สอง แอล ทู ของเรานะ ว่าหลักการตั้ง mark นะครับ มีอะไรบ้างนะว่าเราตั้งยังไงนะ ครับอันดับแรกนะครับ เราต้องทำไงครับอาจารย์
ดู mark เพลาข้อเหวี่ยงก่อนครับ
อันดับแรกนะครับเอาข้อเบี่ยงต้อง
อ่า mark เพลาข้อเหวี่ยง
ต้องยังไง
ต้องตรงเห็นไหมครับ mark เพลาข้อเหวี่ยงต้องตรงนะ
เอาเอาแบบไหนล่ะเอาเอาเอาริมตรงกับ
ขีดตรงเนี่ย อ่า
อ๋อเอาริมตรงกับขีดข้างบนนะครับ
ขีดขีด ขีดข้างบนครับอ่า
อ่าเดี๋ยวปิด
อันที่สอง
อันที่สองนะครับทำไงต่อครับ
ก็คือ mark ปั๊ม mark ปั๊มต้องตรงครับ
mark ปั๊มนะครับ
มีขีดตรง
อ่า mark ปั๊มนะครับอ่า mark ปั๊มต้องตรงนะ
ตรงนี้ อ่าอันที่สามก็คือ mark เฟืองเพลาลูกเบี้ยวนะครับ
อันที่สามนะครับ อ่า mark เฟืองเพลาลูกเบี้ยวนะครับตรงกับ
ต้องตรงนี้
จุด mark ข้างล่างนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองใส่กันดูนะครับ
อ่า
ว่าใส่เสร็จแล้วเนี่ยลักษณะ การใส่นะเป็นอย่างไรนะ ครับเมื่อเราตั้งเสร็จแล้วลักษณะในการตั้งนะครับ ก็จะมี mark นะจุดที่หนึ่งนะครับให้ตรงกับข้างล่างนะ อันนี้จุดที่เพลา เพลาลูกเบี้ยวนะครับ อันนี้ ครับที่ปั๊มนะก็จะตรงนะครับ ข้างบนตรงนี้นะครับ ก็ข้างล่างนะครับ ก็ข้อเหวี่ยงนะครับริมก็จะต้องตรงกับจุดน้อยๆนะ ตรงนี้นะครับ เมื่อเราทำการตรงแล้วเนี่ย เราจะต้อง ดันลูกรอกตรงนี้นะครับ เข้ามาแล้วก็ล็อกน็อตบริเวณ ตรงนี้นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะ นะครับ ก็จุดที่หนึ่งนะครับ ข้อเหวี่ยง ให้ mark นะครับ ตรง กับขีดบนตรงนี้ ครับ จุดที่สองนะครับ แล้วก็จุดที่สามนะครับ การตั้ง mark ของไมเทคก็มีด้วยกันอยู่แค่นี้นะครับ ก็สามารถสตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับ ก็ โอเคครับ ฝากคลิปนี้ไว้ ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและก็ทีมงานการอาชีพชุมพวงของเรานะครับ เรียนรู้จากการทำงานจริงนะครับ ประสบการณ์จริง ของเด็กนักเรียนทุกคนครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
การติดเครื่องการติดเครื่องนะครับ โดยอาจารย์เจิด เจิดดีเซล โอเค สตาร์ทครับ อาจารย์เจิดเร่งครับ